ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว เมื่อกี้มันแค่คลิป warm warm ไปเฉยๆนะคลิปผ่านด่าน Eza คราวนี้มาคลิปของการรีวิวตัวละครของ Janemba Eza สีแดงนั่นเองนะครับ ก็โอ้โหผมนี่ตื่นเต้นมากเลย เป็นผู้นำสีที่ผมปลดสีทางตัวแรกของเกมผมเลยนะ ก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็ผมก็ใส่ให้เขาเต็มที่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ทาง สติกเกอร์ก็ติดให้ ลิงก์ก็ทุกลิงก์ไม่กว่าสิบ skill orb นี่ยัดกันเต็มที่ครับ ผมยัดไปในนั่นนะ เป็นของไอ้นั่นครับ เป็นการเพิ่ม Super Attack Boost นะครับ เป็นการเพิ่ม damage ของ Super Attack เข้าไป เพราะว่าผมอัพมาอย่างเงี้ยไง ผมว่าผมอัพมาดีแล้วล่ะ อัพ critical ยี่สิบ แล้วก็เบิ้ลหก ก็สำหรับตัวละครของเจ้าจาเนมบ้าแดงนะครับ นี่คือหน้าตาของเขาแบบปลดสี่ทางเรียบร้อยหลังจาก Eza นะ เรื่องของ stat เอช พี เอ ที เค Defense เนี่ย โคตรดุเลยนะ ดูดิ เอช พี หมื่นเก้า เอ ที เค ก็หมื่นเก้า เกือบหลัก สองหมื่นอ่ะ หมื่นเก้า เอ ที เค เอช พี Defense หมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหนึ่งพันด้วยนะ ผู้นำเนี่ยนำให้กับฝ่ายตัวร้ายสีแดงนะครับนำคีย์บวกสาม ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็นำให้ดีขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปเล่นด่าน เอส บี อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ สีได้ โคตรดีนะครับ แล้วก็นำให้กับฝ่ายตัวดีเหมือนกันที่เป็น Super Str แต่ว่านำแค่คีย์บวกสามแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถนำแยกฝ่ายตัวดีได้ด้วยนะครับอืมก็ถือว่าดีในพวกด่านอ่า วี ดี ยู ซี Ultimate Cat สามารถนำไปเล่นแทนได้ เป็นผู้นำแทนได้นะครับท่าไม้ตายของเขาหลังจาก Eza นะครับเป็นการตี Immense Damage นะครับ แล้วก็ลด Defense แบบ Massively Lower Defense นั่นเอง เป็นการลด Defense แบบมหาศาลนะครับ มากกว่า Greatly Lower Defense ไปอีกนะ ไม่รู้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือมันลด Defense แบบเยอะมากๆครับ แบบลดเกราะพุ่มๆเลยอะนะ คือจะดีมากในพวกด่าน เอส บี อาร์ อะไรอย่างงี้ โคตรดีนะ ก็เป็นเอฟเฟกต์ไม้ตายที่เน้นไปแค่จุดมุ่งหมายเดียวเลยก็คือลดเกราะศัตรูแบบมหาศาลนะ เน้นไปที่ลดเกราะไปเลย เน้นไปเลยที่เอาเกราะให้มันแตกไปเลยอะไรเงี้ย เออคือเกราะแตกแน่นอนนะครับเน้นไปทางจุด debuff เกราะของศัตรูนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ไม้ตายของเขานะ ส่วน passive ของ Janemba แดงนะครับ passive ของเขาก็คือเปิดมาเนี่ย จะมี เอ ที เค Defense นะครับบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นมาให้เลยนะก็บวกได้เยอะกว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้ Eza นะครับตอนไม่ได้ Eza เนี่ยบวกแค่ เอ ที เค อย่างเดียวนะแต่กลับกันเนี่ยกลับกันก็คือตอน Eza เนี่ยบวก เอ ที เค กับ Defense ด้วยทั้ง สอง อย่างเลยครับ ทั้ง สอง buff เลยบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense ถือว่าดีมาก แล้วก็แน่นอนครับมันต้องติดการ์ดด้วยเป็นเสน่ห์หลักของเจ้า Janemba อยู่แล้วนะครับติดการ์ด All Attack ซึ่งตรงการ์ดนี่แหละครับมันคือสิ่งที่ทำให้เจ้า Janemba เนี่ยมันโคตรจะเก่งแล้วก็โกงไปเลยนะคือแบบ สุดยอดตัวละครสายแท้งอ่ะเวลามีตัวละครที่ชื่อว่าติดการ์ดได้อะไรเงี้ยคือมันติดการ์ดได้ และบวกกับ defense มัน buff มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วคือมันตั้งต้น defense มาหลักหมื่นกว่าๆนี่คือสูงมากๆนะ defense หลักแสนอะไรเงี้ยแล้วก็มีติดการ์ดนี่มันถือว่าโคตรโกงเลยนะครับอืมก็ติดการ์ดได้มี buff เอ ที เค defense ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นโอกาสในการหลบนะครับมีโอกาสแบบไม่น้ำแชทในการหลบการโจมตีของศัตรูได้นะแล้วยิ่งมันหลบบ่อยเนี่ยยิ่งหลบภายใน turn เยอะเท่าไหร่ครับ มันยิ่งเพิ่มโอกาสหลบมากเท่านั้นนะครับก็คือหมายความว่าเวลาคุณหลบมาเนี่ยหนึ่งครั้งใช่ไหม จากหลบแค่ medium chance เพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นแบบเพิ่มมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลบอีกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลบอีกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหมายความว่ายิ่งหลบเยอะยิ่งหลบเก่งนะครับเพิ่มอัตราการหลบ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งเวลาทำการหลบภายใน turn นะย้ำแค่ภายใน turn นะภายใน turn เฉยๆ turn หน้าก็นับใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ที่ว่าดีในพวกด่านที่ศัตรูมันตีมาบ่อยๆอะครับคือยิ่งศัตรูมันตีมาบ่อยแค่ไหนเนี่ยให้เจ้า Janemba เนี่ยไปหลบเลยนะมันจะได้มีโอกาสหลบบ่อยๆไงยิ่งหลบบ่อยยิ่งหลบเก่งอะไรอย่างนี้นะถึงแม้จะไม่ได้หลบก็คือ มันก็สามารถแทงได้มันติดการ์ดได้ไงเออคือแบบเป็นตัวละครสายป้องกันที่แท้ true อะครับป้องกันได้โจมตีได้บอกเลยว่าจ้าบมากๆนะไม่รู้ว่าเล่นจริงเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนต้องมาดูกันนะครับ ผมก็คงไม่ต้องคาดหวังอะไรมากเพราะว่า skill มันเนี่ยค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วนะครับเป็นเน้นไปทางสายป้องกันแบบสุดๆไปเลยอะป้องกันแบบโหดมากๆนะติดการ์ดหลบได้อย่างเงี้ย คือติดการ์ดก็โหดแล้วหลบได้ต่างหากด้วยโอเคนะครับได้เวลามาดูแล้วว่าความโหดของมันเนี่ยมันจะแข็งแกร่งระดับไหนกันเชียวสำหรับ Janemba แดง Eza นะครับมา turn นี้คือ support ของทาเลส support เอ ที เค นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัวอ่าก็ลิงก์กับโบลี่ไม่ดีเท่าไหร่ งั้นลิงก์กับทาเลสแล้วกันนะ กับทาเลสนี่คือได้มากี่ลิงก์สามลิงก์เลยทีเดียวเจ๋ง นะครับมา นี่ defense ก็คือ defense ของเขาแบบว่า no support defense คือหลักแสนเลยนะ defense หลักแสนหนึ่งเลยนะ อันนี้ถือว่าสูงมากๆเพราะอย่าลืมมันสามารถติดการ์ดได้นะครับติดการ์ดกับ defense หลักแสนนี่คือมันมันก็คือเท่ากับว่า defense ไม่คือหลักแบบ สี่แสนสามแสนอะไรเงี้ยแบบนี้เลยอ่ะคือมัน defense สูงมากๆนะคือดูอย่างเงี้ยมันอาจจะแค่หนึ่งแสนไงแต่ว่ามันติดการ์ดได้ซึ่งการ์ดนี่คือเป็นการป้องกันที่แบบสูงสุดของเกมนี้แล้วอ่ะเป็นการป้องกันที่แบบเทพสุดของเกมนี้แล้วไอการติดการ์ดเนี่ยนะก็มาดูกัน จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ damage จะขนาดไหนมาดูกันนะฮะ Janemba แดง Eza ฟาดเข้าไปสามล้านห้าเฮ้ย เฮ้ย Damage ขนาดตัวนี้คือตัวละคร damage ที่แบบว่า แรงมากๆเอ้ยเฮียดีกว่าที่คิดว่ะ สามล้านห้านี่คือ damage ระดับตัวละครสาย damage เลยนะ ตัวละครสาย damage เลยอะสามล้านสามล้านห้าอย่างเงี้ย แรงมากเลยอะ คือแบบ damage ก็ได้อะแล้วป้องกันแม่งสุดมาก คือมันตัวละครสายแท้งแบบจ๋าๆอยู่แล้วไงแล้ว damage ขนาดเนี้ย damage ขนาดสามล้านกว่าๆเนี่ยนะบ้าหรือเปล่าแรงมากเลยนะ แล้วนี่คือยังไม่ได้ full link นะครับลิงก์ไม่ได้ full นะฮะนะซึ่งเมื่อกี้ผมว้าวนะ เฮียมันสามล้านห้าไม่ใช่เบาๆนะเว้ย แล้วคือแบบ ในแบบไม่พูดถึงการป้องกันมันก็สุดอยู่แล้วอะ ติดการ์ดได้ defense หลักแสนแล้วหลบก็หลบได้ด้วยไงโอ้โห หยิบมาใช้งานบ่อยแน่นอนนะต่อจากนี้ไปคือผมจะหยิบจาเนมบ้าแดงมาใช้งานค่อนข้างจะบ่อยมากๆเลยนะเวลาแบบว่าจะเล่นทีมสายตัวร้ายนี่คือหยิบเขามาบ่อยมากเลยแต่ว่าข้อเสียของจาเนมบ้าแดงก็คือหนึ่งอย่างเลยก็คือนะทีมมันน้อยนะครับมันมีทีมที่มันอยู่น้อยหลักๆคือมันอยู่ได้แค่ไม่กี่ทีมมันอยู่ได้ครับแค่สามทีมเองก็คือทีม Movie Boss ทีม Transformation Boost นะครับแล้วก็ทีมตัวละครของ Janemba ตัวใหม่ ทีมอะไรนะ ทีมอะไรสักอย่างหนึ่งของ Janemba เขียวตัวใหม่อะครับ Body and Mind สักอย่างหนึ่งนะอืมก็แค่สามทีมเองมันน้อยมากๆเลย นะฮะแต่ถ้าอยู่ได้ก็ถือว่ามันคือตัวละครที่โคตรเก่งโคตรโกงครับหลักๆมันเป็นตัวละครสายแบกในพวกด่านเกมยาวเกม Str ก็ไหวแบกทุกด่านเลยผมว่ามันหลบได้แหละคือสิ่งสำคัญไงมันหลบได้อะ มันหลบแบบ ไม่ได้ไม่ใช้น่ะยิ่งหลบบ่อยยิ่งหลบเยอะไปอีกไงก็ดีมากนะครับ รอบนี้คือมีลิงก์กับ Janemba เขียวด้วยนะลิงก์อะไรบ้างเอ่ย โอ้ลิงก์อยู่ด้วยกันเยอะเลยเนี่ย defense หลัก defense หลักแสนสองกับแสนสามนะผมจะให้ Janemba เขียวทำการ support เพิ่มไปอีกแบบนี้ กลายเป็นว่า defense Janemba แดงหลักแสนสี่เกือบแสนห้า โอ้ยโหดมากโหดมาก ผมว่าถ้าใครได้ Janemba เขียวนะแล้วแบบ ทำ Janemba แดง Eza มาเล่นคู่กันนี่คือแบบแม่งฟินอะจริง เป็นแบบ partner ที่โคตรโกงอะนะผมว่า ตัวนึงก็การ์ดหลบได้ support อะไรอย่างงี้คือดีอะจริง ผมชอบมากเลยฮะ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ Janemba เขียวไงเออไม่ได้ ก็อยากได้เหมือนกันนะนั่นแหละ แต่ ยังไงรอบนี้ ตีสี่ล้านหกรอบนี้สี่ล้านหกเลยเหรอ เฮ็ดเค สี่ล้านหกแบบลิงก์ไม่ full แล้ว critical แม่งตุ้มเดียวเกือบตายเห็นไหมนี่แหละครับ ผมเลยบอกว่ามันควรเน้นไปทางอัพ critical นำนะเพราะว่าเป็นสายตัวละครแบบ damage ตุ้มเดียวแบบแรงไปเลยอะ่ะ ยังไงก็หลักสามล้านนะครับสามล้านบวกเมื่อกี้สามล้านห้าครั้งแรกสามล้านห้าครั้งนี้ไม่ได้เป็นสี่ล้านกว่าสี่ล้านหก <laughs> แล้วคือ damage ขนาดเนี้ยการป้องกันแบบสุดขั้วติดการ์ดหลบได้อย่างเงี้ยโอ้เก่งมากครับนะผมว่าแม่งเก่งกว่า Janemba ม่วงแน่นอน นะแต่มันอาจจะ มีความสูสีเรื่องของความป้องกันเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ถ้านับเรื่องของ damage ผมว่าตัวแดงน่าจะดีกว่า จริงๆ ตัวแดงน่าจะมีภาษีที่ดีกว่ามานิดหน่อยนะครับ อืมนั่นแหละ แต่ยังไงก็คือมันก็มีความเก่งคล้ายๆกัน แต่ผมเชียร์ไปทางตัวแดงสุดใจ ตัวแดงเก่งกว่านะครับ เพราะว่าลองคิดสภาพอะครับ ในตอนช่วงเล่นใน เอส บี อาร์ เนี่ย ตัวม่วงเนี่ย มันเป็นโอกาสหลบแบบถาวรไง หลบแค่ไม่ได้แชนถาวร ซึ่งตัวแดงเนี่ย เวลามันหลบเนี่ย มันจะยิ่งหลบเก่งไปอีกนะ ยิ่งหลบเก่งไปเรื่อยๆทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเวลามันเล่นใน เอส บี อาร์ เนี่ย มันจะมีโอกาสเสี่ยงตีน ค่อนข้างจะน้อยกว่าจาเนมบ้าสีม่วงนะ เออ มันอาจจะหลบได้บ่อยกว่าอะไรอย่างงี้ บางจังหวะแบบโดนไม้ตายมันก็หลบได้บ่อยกว่าอะไรอย่างงี้ครับ เดี๋ยวผมต้องกะไปทำคลิปแยกแบบคลิปแยกในด่าน เอส บี อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย อยากทำดูเหมือนกันว่ามันจะเก่งยังไงนะ เดี๋ยวคลิปนี้ทำแค่คร่าวๆเฉยๆก็คือเล่นแค่ในด่านเดียวคือด่านยาวด่านนี้ ก็เล่นแบบให้ดูเฉยๆว่าภาพรวมมันเนี่ยมันมีความโหดยังไง มัน damage ขนาดไหน มัน defense ขนาดไหน มันยังไงก็อย่างที่เห็นนะครับ โคตรจ้าบ เก่งมาก เก่งมากเลยฮะ โอเค แต่ในบ้าเขียวนี่ต้องเปลี่ยนร่างทำไงนะ โดนตีครบห้าครั้งใช่ไหม หรือไม่ใช่ ใช่ปะ โดนตีครบห้าครั้งนะครับ น่าจะต้องรออีกสัก turn หนึ่ง turn นี้คือ support จากคูลเลอร์แค่ตัวเดียวนะฮะตรงนี้นะ support จากคูลเลอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ defense แสนสี่นะฮะ สูงมากเลยนะครับ แสนสี่ defense กับติดการ์ดมึงจะเอาไงเหรอ ตีไม่เข้าหรอก ผมบอกเลย ตีไงให้เข้าวะ ไม่เข้า แล้วคือมันติดการ์ดถาวรเนี่ย คือเจอกับใครก็ติดการ์ดไง ใครก็ได้หน้าไหนก็มาเนี่ยครับ ติดการ์ดหมดอะ เนี่ยครับ สามล้านเก้าอ่ะ ไม่ต่ำกว่าสามล้าน เอ็ม อ่ะ ไม่ต่ำกว่าสามล้านอ่ะ ก็มาดิ ฟาดเข้าไปล้านหนึ่ง ลด defense แบบมหาศาลไปอีก นะ เสียดายไม่ critical ถ้าคริทีนี่คือแบบตัวขาดครึ่งนึงอ่ะ สับแบบเป็นชิ้นเลย <laughs> สับโหดมากครับ ตีสามล้านแบบง่ายๆเลยนะ เออ ถ้าคริก็ถือว่าตีเข้าโคตรแรงนะ ดังนั้นนะอย่าลืมไปอัพ critical นำให้เขากันนะ ไปหาใส่ skill off เพิ่ม critical ก็ได้ อันนี้ผมใส่เป็นนั่นนะไง ใส่เป็นการเพิ่ม super attack boost เข้ามา ซึ่งมันจะช่วยเรื่องของการบวก damage เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ อืม นี่แหละ นะ ซึ่งจะใส่เป็น critical ก็ได้นะ แล้วแต่คนนะ จะเบิ้ลก็ได้ แต่เบิ้ลเนี่ยผมไม่ใส่เพราะว่ามันเน้นไปทางแบบตีทีเดียวแล้วจบมากกว่าไง คือไม่ต้องเบิ้ลก็ได้อะเราลงไปที่ critical อย่างเดียวเลยมันก็ไหวอยู่นะ จะใส่เบิ้ลไหมก็ใส่ได้ จริงๆก็ใส่เบิ้ลได้นะ แต่ผมว่าผมเน้นไปทาง critical จะดีกว่า แบบตุ้มเดียวไปเลย ไม่ต้องมาแบบมีเบิ้ลบ้างมีอะไร ผมเน้นไปทาง critical ทีเดียวไปเลย จบๆไปเลยนะครับ เอาละเว้ย รอบนี้คือมีเรื่องแน่นอน มา เราจะได้เห็นแล้วว่าถ้าแบบว่า full link เนี่ย มันจะขนาดไหน ไปเลย เปลี่ยนร่างไปก่อน Janemba Janemba ถ้าเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้ก็จะเป็นกลายเป็นว่าเวลายืนคู่กับ Janemba สีแดงเนี่ย คือ full link ไงนะ full link เลยนะครับ จะลิงก์กับ Janemba แดงก็ได้ Janemba ม่วงก็ได้นะครับ จะได้เป็น full link เลย มา Janemba นี่คือ turn แห่ง Janemba ไงล่ะ Janemba แบบ double Janemba อยู่สองตัว ถือดาบกับไม่ถือดาบ อันนี้ไม่ถือดาบ แต่อันนี้ถือดาบ เจ๋ง มา full link นะครับ support defense เอ ที เค หนึ่งตัวของ Metal Cooler สีม่วง support เอ ที เค สามสิบ defense สี่สิบ defense เท่าไหร่ defense แสนหกโอ้โห โอ้ ตัวเขียวตัวใหม่นี่แสนเจ็ดนะบทหนึ่งทางนะครับ ตัวเราเองนี่แสนหก defense แบบติดการ์ดแม่งถือว่า defense โคตรสูงเลยนะ ไอ้เหี้ยแสนหกนี่มันถือว่าสูงมากสำหรับการติดการ์ดอะ stack ก็ไม่ต้องนะครับ นี่สามล้านเก้าเป็นไง จะสี่ล้านก็ไม่อะแต่ก็เกือบสี่ล้านอะ critical ก็นี่สองล้านฟาดเข้าไป โอ้โห the best ตัวละครจริง <laughs> เฮ้ย อวยแล้วแหละกูเนี่ยกูเริ่มอวยแล้วเนี่ย แม่งจริง ไม่ไหวอะแม่งโหดเกิน <laughs> ผมบอกเลยนะว่า Janemba แดงนี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ Eza เสร็จมาปุ๊บนี่คือแบบ โอ้โห ขึ้นบัลลังก์อ่ะ เออ ขึ้นบัลลังก์ตัวละครสุดยอดสายแท้งเลยนะ แม่งเก่งมาก ผมว่าถ้าปลด ถ้าเอาเรื่องของแง่การปลดทางเนี่ย แค่หนึ่งทางก็ไหวแล้วนะ หนึ่งทางก็โอเคแล้ว เพราะว่ามันหลักๆมันแท้งให้ดีไง ไม่รู้ว่าแบบว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมันจะแท้งให้ดีขนาดไหนผมไม่รู้นะ อืม แต่ว่าเนี่ยผมมีสี่ทางเลยไง พอดีแบบได้มาเยอะหน่อย ช่วงสามปีได้มาโคตรเยอะเลย สี่ทางแบบลุ้งมากตรงนี้นะ ต้องปลด critical มาก่อน ปลดเรื่องของการคิมาก่อน สักนิดหนึ่งกำลังโอเค ปลดหนึ่งทางสองทางเนี่ยกำลังไหวเลยครับกำลังเฟี้ยวเลยนะ ถ้าปลดเกินกว่านั้นก็คือเทพนะ โหดขึ้นมากๆเลย เอาล่ะ turn นี้ defense แสนสามนะครับ แบบ no support defense มีแค่ลิงก์อย่างเดียวคือแบบประมาณนี้นะ โคตรดีเลยฮะ มา Janemba แดงไป ลุยได้ ตัวเขียวตัวแดงอยู่ด้วยกันก็ the best turn ของเราเลยนะครับ the best rotation ของเราเลย โคตรจ้าบบอกเลยว่าจ้าบมากๆเลยจ้า เอาละมา ไม้ตายได้ไหม นั่นไงแล้วใส่เข้ามาสิ ใส่เข้ามา Janemba Janemba ใส่เข้ามา เข้ามา เออห้าหมื่นแปด ก็ได้อยู่นะถือว่าโดนแรงนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นห้าหมื่นแปดอะ damage หลักสี่ล้านนะครับ โอ้โถเอ้ย บ้า มาดิ ฟาดเข้าไป ไม่ critical แล้วดูหลบโคตรบ่อย หลบบ่อยขึ้นมากๆ เห็นไหม คือ อย่าดูถูกเรื่องของการหลบของมันนะ ไอการหลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนี่คือมันดีจริงๆนะเว้ย คือหมายความว่าเวลาคุณหลบได้หนึ่งครั้งเนี่ย ครั้งต่อไปที่คุณได้หลบเนี่ย มันจะหลบได้ดีขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งนะ เออ มันจะหลบไปเรื่อยๆได้ดีขึ้นไปอีกอะ สิบเปอร์เซ็นต์ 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 จนถึงแบบหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะนะ สมมุติเราไปเล่นในด่าน เอส บี อาร์ ครับ แล้วก็ไปให้ Janemba แดงเนี่ย ไปอยู่ช่องแรก โดนตีมาสักแบบแปดทีขึ้นอ่ะ แปดทีบวกอ่ะ แปดที เก้าทีอย่างเงี้ย และแบบเราโชคดีหน่อยที่ว่า Janemba แดงเนี่ย มันหลบตั้งแต่ดอกแรกที่โดนโจมตีเลยนะ หลบตั้งแต่ดอกแรกเลย ดอกแรกยันดอกท้ายเนี่ย ก็คือหมายความว่า ระหว่างที่หลบเนี่ย มันจะยิ่งหลบเก่งไปอีกเรื่อยๆนะเว้ย ก็คือจากแค่แบบ minimum chance ใช่ไหม แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนแบบเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลบชัวร์ๆอะไรเงี้ย คือโคตรดีนะครับ นะ ยิ่งคนหลบบ่อยมันยิ่งเก่งนะฮะ อืม แต่ถึงไม่หลบ ตีเข้าไหม ก็ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าแรงอยู่ดี เพราะมันติดการ์ดได้ไง เออ ยังไงก็ god ผมบอกเลย ยังไงก็ god นะ สักรอบก่อนไปสุดท้ายแล้วนะ เราโชว์มามากพอแล้วผมว่า เดี๋ยวไม่มีที่ให้โชว์ในด่าน เอส บี อาร์ เล่นเพลินจนถึงด่าน ยู ไอ แล้วเนี่ย ไม้ตายเข้ามาติดการ์ดอยู่เว้ย อึ๊ย แปดหมื่นสาม ฟาดเข้าไปอีก สามล้านเก้านะฮะ เกือบสี่ล้านแต่ไม่ถึง อืม หลักล้านหนึ่ง ลด defense ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เก่งแน่นอน บอกเลย ยังไงก็ god นะครับ ผมบอกเลย โคตรดีนะ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ สำหรับเจ้าจาเนมบ้าสีแดง อี ซี เอ นะ ผมก็ถือว่าผมชอบมากนะครับ แต่ผม ผมว่าเวลาโดนจริงๆเนี่ย มันน่าจะโดนเบากว่านี้นะ เมื่อกี้ ยู ไอ มันตีมา แปดหมื่น ใช่ไหม อืม ติดกาด ผมคิดว่ามันอาจจะโดนมาแค่หลัก สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่ไม่ใช่ว่ะ โดนมาแค่ แปดหมื่น แต่ แปดหมื่น ถือว่าพื้นฐานมากๆ โคตรเบสิกเลย และ แปดหมื่น นี่คือผมไม่ได้ใช้เทมด้วยไง เออ ยังไงก็ชิลว่ะ ผมว่าได้ครับ ดีมากเลยนะ ทั้งแง่ เอ ที เค แง่ Defense damage ก็ไม่ต่ำกว่า สาม ล้านอยู่แล้ว เวลาคุณอัพลิงก์มานี่คือแบบ ยังไงก็ สาม ล้าน เวลาคุณอัพลิงก์เวลสิบมานะ สาม ล้านแน่ๆ สาม ล้านอยู่แล้วตลอดเวลา แทงแบบโคตรจะ god นะ ลิงก์ก็โคตรดี คือ link set Janemba แดงเนี่ย ตัวละครที่ชื่อว่า Janemba เนี่ย link set มันโอเคมาก มันจะลิงก์กับพวกทาเลสได้โอเคนะ พวกทาเลส ฟรีเซอร์ คูลเลอร์ นี่คือแบบ link set กับพวกนั้นนี่คือโอเคมากเลยนะ แบบ Shocking Speed อย่างเงี้ย Shocking Speed Big Bad Boss นี่โคตรดีอยู่แล้วสำหรับทีมตัวร้ายนะครับ Face Battle นี่มีอยู่แล้วทั่วบ้านทั่วเมืองนะ Nightmare ก็พวกฟรีเซอร์ก็มีเนาะ ฟรีเซอร์ คูลเลอร์มีไหม มีแหละ เออ เนี่ยคือมีหมดเลย พวก link skill ตัวร้ายเนี่ย กับบูก็ได้ บูเด็ก บูอ้วนได้หมดเลยครับ นะ บูทอลบีทดาวก็มีเหมือนกัน คือแบบ link เอ ที เค สำหรับตัวละครสายวายร้ายนี่คือมีหมดเลยอะนะ ประมาณนี้ครับ โคตรเก่ง นะงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วครับผมนะก็โอเคถ้ามีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไม่ได้เหมือนเดิมเลยว่าเจ้าจาเนมบ้าแดงเนี่ยมันเก่งขนาดไหนเราพอใจหรือไม่นะเรารู้สึกว่ามันเป็นยังไงก็เต็มที่นะครับงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปละบ๊ายบายครับ ว้าว